1 2 3 4 5 11 ขนมที่น่าสนใจ พี่ซื้อมาจากในเซเว่นที่สำคัญมีขนมบางอย่างที่เอามาจากในร้านแม่ด้วย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 6 7 8 9 10 11 แต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ให้พี่ด้วยนะ อันนี้คืออีกหนึ่งช่องหนึ่งที่พี่ทำรีวิวขนม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยสนใจหรือว่าอยากจะให้พี่รีวิวหรือเปล่า เริ่มกันที่อันนี้เลยนะครับเป็นขนมที่พี่เอามาจากในร้านแม่นะครับคือป๊อปคอร์นแบบลูกอมบอกเลยนะครับว่าขนมอันนี้มีเพื่อนๆเนี่ยพิมพ์อีโมจิป๊อปคอร์นมาให้นะ พี่ก็เลยเอาป๊อปคอร์นมารีวิวนะครับที่จริงเหมือนเขามีหลายสีนะแล้วพี่หยิบสีส้มกับสีน้ำเงินมารีวิวก่อน ด้านหลังห่อนะครับนี่เขาเขียนมาเลยว่ามีหลายรสชื่อว่า Boom Pop นะครับราคา 5 บาท เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยนี่นะครับด้านในนะครับก็จะเป็นซองแบบซิปด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเรากินไม่หมด เราก็สามารถปิดเก็บไว้กินได้ นี่ข้างในมีเยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่เทให้ดูเลย นี่ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเขาบอกว่ามีรสบลูเบอร์รี่นะครับมีแอปเปิลนะมีมะนาวส้มหอมนะครับแล้วก็มีสตรอเบอรี่เดี๋ยวพี่จะกินสัก2เม็ดก่อนนะครับอันนี้น่าจะสตรอเบอรี่นะ เป็นลูกอม freeze dry นะครับกลิ่นผลไม้แล้วก็อีกสีหนึ่งกินสีฟ้าแล้วกันนะ นี่ให้ดูข้างในมันเป็นแบบเนี้ย เป็นลูกอมที่แบบเคี้ยวได้นิดๆนี่นะครับถ้าเกิดว่าเรากินไม่หมดเนี่ยเราก็เก็บไว้ได้ด้วยมีหลายอันนะครับห่อละ5 บาทเราเอาไว้แบ่งกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นซิปนะครับเราก็ ปิดแล้วเก็บไว้กินได้ อีกหนึ่งขนมที่น่าสนใจนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พี่รีวิวไปแล้วนะครับมีเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือแกะหรือเปล่านี่นะครับมันเหมือนแกะนะพี่ก็ไม่รู้ว่าแกะกับแพะเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแต่ว่าอันนี้เขาเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น Amos Gummy Pear Goat Strawberry Flavor นะครับเป็นเยลลี่รูปแพะนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แกะนะอันนี้คือแพะนี่นะครับตรงนี้นะครับ GOAT นะครับสรุปแล้วน้องคือแพะนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกรอบนึงเลยแต่พี่ก็แยกไม่ออกนะครับระหว่างแกะกับแพะนี่มันแตกต่างกันยังไงนี่น่ารักปะล่ะน่ารักมากถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาถาม AI กันหน่อยไหม
สวัสดีค่ะ
แกะกับแพะต่างกันยังไงขอแบบสั้นๆให้เข้าใจ
ได้เลยค่ะ แพะกับแกะเป็นสัตว์คนละชนิดกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีลักษณะภายนอกที่คล้ายกันมาก แต่ก็มีจุดสังเกตง่ายๆ ที่จะช่วยให้แยกความแตกต่างของสัตว์ทั้งสองชนิดได้ค่ะ เช่น แพะจะมีเคราใต้คาง แต่แกะไม่มีอีกอย่าง คือ ขนของแกะจะหนา และนุ่มกว่าขนแพะค่ะ
แบะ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 อันนี้คือเสียงร้องของแกะหรือแพะ
แบบเป็นเสียงร้องของแกะครับ
แล้วแพะร้องยังไงร้องให้ฟังหน่อย
แพะจะร้องเสียงเมเมค่ะ
นี่ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะครับเราก็ได้เป็นแกะแล้วก็เป็นแพะไปแล้วอ้าวแต่อันนี้นะครับเขาคือแพะนะครับตามที่เขาเขียนมาเอาเรามาชิมกันหน่อยน้องน่ารักมากๆเลย เยลลี่หนึบหนับนะครับเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะเพื่อนๆและในคลิปนี้นะครับยังมีขนมที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากจะให้พี่รีวิวอันไหนบ้างนะครับนี่อย่างอันนี้นะครับเป็นบาร์บี้ลูกอมพี่เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับข้างในเขาคือลูกอมนะเพื่อนๆทำออกมาเหมือนกับตลับแป้งพับนะแล้วก็นี่เป็นลิปสติกเคป๊อปนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็น่ากินเหมือนกันเขามีหลายสีนะข้างในคือลูกอมลิปสติกนะพี่หยิบสีส้มมาถ้าอยากให้พี่รีวิวลิปสติกสีส้มนะครับให้พิมพ์อีโมจิรูปหัวใจละกันที่เป็นสีส้ม และในคลิปนี้นะครับที่เราจะมากินเลยนะครับเพื่อนๆก็คืออีกตัวหนึ่งละกันนะฮะเป็นแบรนด์เดียวกัน AMOS นะครับแต่ว่าอันนี้คือ X E X A เป็น gummy รูปไก่นะครับเพื่อนๆไก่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 นี่น่ารักเหมือนกัน อันนี้นะครับเป็นของแบรนด์ AMOS นะซึ่งแบรนด์ AMOS พี่มีอีกหนึ่งอันนะครับนี่อันนี้คือลูกเจี๊ยบหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในไข่ไก่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแม่มันนะอันนี้เป็นลูกมันนะใครอยากให้พี่กินอันนี้ให้พิมพ์อีโมจิไข่ไก่มาเลยดูสิข้างในมันมีลูกน้อยอยู่ด้วยนะแต่วันนี้เราจะกินแม่ไก่กันก่อนแต่ว่าพี่มีคำถามนะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันใครที่รู้คำตอบคอมเมนต์มาเลยไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันจ๊ะ เป็นคำถามที่แบบหลายคนอาจจะตอบไม่ได้ก็ได้นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวพี่จะมากินแม่ไก่กันก่อน หนึบหนับมาก อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่มาจะยังเหลือขนมอีกหลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นมัชเมลโล่คุณกระต่ายนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยเป็น gummy นะ อันนี้เป็นเยลลี่เหรอเนี่ย เป็นรูปกระต่ายนะครับ หาอีโมจิกระต่ายมาถ้าเกิดว่าอยากจะให้พี่กินอันนี้ แล้วก็เซตนี้นะครับเรายังมีเซตที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คืออันนี้เยลลี่สายรุ้งนะคะ แล้วก็มีก้อนเมฆด้วย รุ้งมี7สีหรือเปล่า ใครที่รู้นะคะก็บอกพี่ด้วย เขาบอกว่าห้ามเอานิ้วไปชี้ลุงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับเรายังมีธีมอวกาศนี่มีลุงแล้วใช่ไหมลุงอยู่บนท้องฟ้าเราก็ต้องมีนี่จ้ะยานอวกาศแล้วก็นักบินอวกาศเดี๋ยววันนี้เราจะเลือกกินตัวหนึ่งก่อนละกันกินอะไรดีอะกินอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรดี กินยานอวกาศเลยดีกว่า <laughs> เราจะกินยานอวกาศกันนะครับเพื่อนๆเป็นของยี่ห้อ Big One Group นะของ OK อ่ะยี่ห้อ OK เป็นบริษัท Big One Galaxy Marshmallow Pop นะครับเป็นกลิ่นผลไม้รวมเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะจ๊ะ มันต้องแบบน่ารักมากๆอ่ะนี่ดูดิอุ้ยกลิ่นหอมมาก มันจะต้องนุ่มหนึบหนับแน่ๆอยู่นี่จ้าดูสิเพื่อนๆเราจะไปอวกาศกันแล้วเอาล่ะเอาล่ะ นี่อุ้ย ว้า เราได้ยานอวกาศมาแล้วและอันนี้ก็คือรุ้งนะคะใครอยากให้พี่รีวิวอันนี้ก็คอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวเราจะเอายานอวกาศปล่อยจรวดไป เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้วแล้วก็ออกไปนอกโลก <laughs> มีใครเคยไปดาวอังคารหรือยังบอกพี่ด้วยพาพี่ไปด้วยเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับเพื่อนๆ งงมาก หนุบหนับ ยังเหลือนักบินอวกาศด้วยที่สำคัญกินคำเล็กๆนะครับเพื่อนๆอย่ากินคำใหญ่แบบพี่เดี๋ยวติดคอค่อยๆกินนะค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนอ่ะแล้วก็นี่นะครับใครอยากให้พี่รีวิวอันนี้ให้หาอีโมจิรุ้งมามันมีอยู่และเราจะปิดท้ายคลิปนี้ไปด้วยหมูเด้งหมูเด้งของแบรนด์ Pipp นะพี่เคยรีวิวไปแล้วรอบนึงเหมือนกันนะคะสำหรับเยลลี่หมูเด้งแต่ว่าอันนี้เขาเป็นอีกลายหนึ่งนะดูซิน่ากินหรือเปล่าไม่รู้ว่าในช่วงนี้ยังมีใครดูคลิปหมูเด้งอยู่หรือเปล่านะหรือว่าใครเคยไปดูหมูเด้งตัวจริงหรือยังอะพี่ยังไม่เคยไปดูเลยอยากจะไปดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะหาโอกาสไปอยู่นะเดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งเขาชื่อฮิปโปกัมมี่นะครับวุ้นเจลาตินสำเร็จรูปฮิปโปมีกลิ่นองุ่นแล้วก็กลิ่นส้มนะฮะนี่กลิ่นองุ่นแล้วนี้เป็นหน้าเป็นกลิ่นส้มนะครับเพื่อนๆเราจะปิดท้ายด้วยหมูเด้งของเรานะฮะแล้วเราก็จะได้เด้ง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 กัน น่ารักมากเลยอะเอาละเอาละและใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ให้พี่อย่าลืมกดไลค์ให้พี่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้หมูเด้งด้วยน่ารักมากเลยอะนี่นะสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจะโดนกินแล้วจ้า พี่จะกินเลย หอมมาก หมูเยลลี่นุ่มมาก เฮ้ยนุ่มมาก หมูเด้งโดนกินกินคำเล็กๆอย่ากินคำใหญ่แบบพี่ที่สำคัญอย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะ ยังเหลือขนมอีกหลายอย่างนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รีวิวและยังไม่ได้กินนะครับอยากให้พี่รีวิวอันไหนนะครับช่วยคอมเมนต์มาทีหรือว่าพิมพ์อีโมจิมาก็ได้แต่ถ้าเกิดหาไม่เจอก็สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยบอกมาได้เลยอย่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเพราะพี่อ่านไม่ออก <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่ายังไม่มีขนมในนี้ที่อยากกินหรืออยากจะให้พี่รีวิวอันไหนนะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่จะได้ไปตามหามากินบ้างแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีไม่รู้ว่ามีการบ้านไหมทำการบ้านเสร็จหรือยังระวังโดนครูตีเด้อ